สำบายดีครับสำบายดีครับมื้อนี้ก็รับบทครับ รับบทเลี้ยงงัวครับหนึ่งวัน นี่ครับปล่อยงัวออกจากคอกครับ ไปผูกไปพุ่นแล้วครับพุ่นโน่นโน่นหน้าพุ่นแล้วครับ อันนี้ก็หน้าครับหน้าครับ ครับบรรยากาศบ้านเฮาครับผม โอ้ นั่นนั่น เออ เห็นเขานี่พอได้เลยตัวเนี้ยหอม เดินเดิน นี่ ที่น้อยๆนี่ครับมักหยอกแต่แม่นี่ ไปไป นี่ครับเขา นี่สาครับ เรื่องนี้บ่ได้ครับเรื่องนี้ บ่ได้ดำครับนี่ปล่อยให้งัวอยู่ครับ หน้าบ้านดุงครับหน้าบ้านดุง เดี๋ยวผมจะเอาไปมัดเลยพุ่นแล้วครับคุณ เดี๋ยวผมไม่นี่แหละครับ ขึ้นเอาปลาคอนะมีต้นปลาคออยู่นั่นครับ คอมัน แก่แดดนะครับปลาคอ ปลาคอปลาคอ หากินยากครับปลาคอหน้าครับ ครับทั้งเท่านี้ไม่ได้ดำนะครับปีนี้ ไปไปไป เอาโอเคครับสวัสดีก่อนนะครับเด้อฮอนแดด ไปง่วงไปหากินยากนะ